ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ RUBIK4U นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนรูบิก กรณีที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมรูปกรณีที่ 3 ก็จะเป็นรูปหน้าตัดเพชรนะครับ ก็วิธีทำก็มีดังนี้นะครับ ให้คุณทำด้านนี้ โอเคนะครับ ด้านนี้ ให้หันเป็นรูปด้านนี้ครับ ด้านนี้ไม่ใช่นะครับ คือทำด้านที่ มันมีอยู่ตรงนี้ มันต้องมีตรงนี้นะครับ ก็สูตรมีอะไรนี้นะครับ พลิกลูกลง หัวซ้าย ขวาลง หัวขวา ซ้ายลง หัวซ้าย ขวาขึ้น หัวขวา แล้วก็ขวาลงพร้อมชั้นกลางครับ โอเค ก็แค่นี้ครับ สูตรก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยทีเดียวนะครับ ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ